ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันคุณทีวีนะครับ วันนี้เรามาเช็คอินกันที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ซึ่งวันนี้คือวันที่ 30 ธันวาคมนะครับ ก็เราไม่ได้มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่นี่นะครับ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าชั้น G เรามาอัปเดตชั้น G นะครับ ชั้น G เห็นเขาว่าปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มันเป็นยังไงอะ แต่ก่อนที่จะไปชั้น G อะเรามาดูต้นคริสต์มาสของที่เซ็นทรัลเวสเกตนี่กันก่อนดีกว่าครับว่าสวยไหม
ค่ะกับ
นี่นะครับเนี่ย
50 บาท1ขีด50 บาทนั่นเอง
นี่นะครับ ภายในบริเวณงานก็จะมีร้านค้าร้านขายนะครับธีมคริสต์มาสนะ ธีมซานตาคลอสนะครับ แต่ดูเงียบเหงานิดนึงนะ คนมาที่นี่ก็มาหาอะไรกินกันนะเนี่ยมีเยลลี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีของ เล็กๆน้อยๆซื้อไปจับฉลากก็ได้นี่อันนี้งานไม้นะ งานไม้นะครับ มีนาฬิกานะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูชั้น G ที่เขาบอกว่า ปรับปรุงใหม่แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกันดีกว่านะครับไป นี่นะครับเรามาถึงแล้วนะครับโซนใหม่ใหญ่กว่าเดิมที่ชั้น G นะครับใครมาไม่ถูกเนี่ย ให้ยึดโซนของไดโนเสาร์ ได <laughs> โนเสาร์มีปีกนะจะเรียกว่ายีราฟมีปีกหรือไดโนเสาร์อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ มาดูชั้น G ชั้นล่างนี่ อันนี้เป็น playground เป็นสนามเด็กเล่นนะครับไปดูกันครับมีอะไรบ้าง เป็นบ้านบอลนะ <laughs> ส่วนเหล่าเต็งข้างบนนี่ก็เป็นแบบว่า ให้วิ่งเล่นกันได้นะ โอ้ รู้สึกว่าจะอุ่นหนาฝาคลั่ง <laughs> มาดูทีเนี่ย โอ้ น่าหนุกน่าหนุกนะครับนี่มีสไลเดอร์โปร่งแสงด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหโซนนี้เด็กๆชอบเลยนะ กติกาเขามีอะไรบ้างอ่ะไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับไป นี่นะครับเงื่อนไขการให้บริการนะครับก็คือบริการฟรีนั่นแหละนะเขาสงวนสิทธิ์ให้เฉพาะเด็กอายุ 4-8 ขวบนะครับ แล้วก็ห้ามนำอาหารเข้าไปถอดรองเท้า ก่อนเข้าใช้บริการใส่ถุงเท้าก็ดีนะ แล้วก็อย่าเคลื่อนย้ายเบาะที่นั่งนะครับแล้วก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะภายใต้การดูแลของผู้ปกครองนะครับ ลูกใครลูกมันนะครับก็ต้องดูแลกันเอาเองนะครับก็ดีแล้วนะครับ นี่สนุกสนานเลยนะโอ้วิ่งขึ้นไปแล้วก็ สามารถขึ้นไปถึงชั้น 3เลยได้ไหมนะ เข้าท่านะเข้าท่าตรงนี้เด็กชอบใจกันใหญ่เลย มาดูชั้น G นะครับเขามีอะไรบ้าง นะก็มีโซนการศึกษานะมีไลฟ์สไตล์นะครับ มีคาเฟ่นะมี B2S มีนิโทริใช่ไหม แล้วมี SB Design Square นะครับ Office Mate นะเห็นเขาบอกว่าอัปเดตใหม่นะหลังจากปิดปรับปรุงมาสักพักหนึ่ง นะครับก็ลองมากันดูนะครับไอ้สนามเด็กเล่นเนี่ยมีแค่2ชั้นนะชั้นบนทำไว้หลอกๆ ไอ้เราก็นึกว่า ขึ้นไปถึงชั้น3ได้นะโอเคเรามาดูครับมีรายละเอียดอะไรอีกบ้างไปดูกัน เริ่มกันด้วยร้านกาแฟนะครับอินทนินนะ เนี่ยสไตล์การตกแต่งนะรู้สึกว่าจะเป็นโซนแบบว่าโซนไม้นะเนี่ยดูดิ ดูเย็นๆตาเหมือนคอนโดใหม่เหมือนห้องคอนโดใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับและนี่คืออะไรครับเนี่ย โซนแฟชั่นพลัสชั้นหนึ่ง อ๋อเขามีงานแต่21 ธันวาเราไม่ได้มานะซูโทเปียนะครับนะเซ็นทรัลเวสเกต นะอ่ะเดี๋ยวเรา พามาดูคร่าวๆนะมีคลินิกเสริมความงามนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เดินผ่านๆแล้วเห็นจะมีเดี๋ยวมีโรงเรียนสอนภาษานะครับ ECC แล้วก็โรงเรียนสอนดนตรีเกิดขึ้นใหม่นะครับคาวายนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกคลินิกเวชกรรมนะครับ เดินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่เขากำลังจะมาเปิดใหม่นะ นี่ดูดิสไตล์การตกแต่งนะครับนี่ อันนี้เป็น Office Mate เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหสวยนะเนี่ย เขาตกแต่งเหมือนโซนญี่ปุ่นนะ แต่เอามาขาย <laughs> เก้าอี้ไว้ก่อน <laughs> แต่คิดว่าเขาน่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นนะ แล้วเท่าที่สังเกตมานะครับจะมี Workspace นะครับที่ ให้ พวกผู้ใหญ่หรือว่าเราๆนี่แหละเดินมาเหนื่อยๆเนี่ยยังมีที่อีกเยอะเลยนะลานกว้างๆมีร้านขายดอกไม้อยู่ทางด้านโน้นนะครับนี่เนี่ยการตกแต่งร้านสไตล์ของเขาเนี่ยเหมือนกับญี่ปุ่นเลยนะดูขนาดลิฟต์อะดูไปไกลๆนะครับ นี่ไง ดูแล้วก็เหมือนกับว่า บ้านญี่ปุ่น ใครบอกตอบได้ช่วยตอบทีนะครับนี่และยังมี โซนที่เขาปิด นะแต่เขาก็ทำให้แบบมันดูแบบ วิวทิวทัศน์ วิวทิวทัศน์น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าเอาอะไรมาคุมปกคลุมเล่นๆนะเขาก็ยังมีวอลเปเปอร์อะไรสวยงามนะโอ้ เขาเรียกอะไรเอ่ยตะเกียงเหรอ หรือเง่งไม่ใช่ดิ <laughs> จะไปไหนวะ เป็นโคมไฟ เป็นโซนญี่ปุ่นเหรอ เข้าท่านะเนี่ยอันนี้ทางเดินไปห้องน้ำชั้น G นะครับ ออกสไตล์จีนสไตล์แบบญี่ปุ่นเนี่ยภูเขาไฟฟูจิแน่ๆเลยนะเห็นไหมเอาละอันนี้น่าจะมีอะไรให้แบบ เซ็นทรัลเวสเกตน่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีเก้าอี้อะไรให้แบบว่าเราได้นั่งทำงานหรือไม่ก็ รอบุตรหลานเล่นเครื่องเล่นอะไรต่างๆนะ นี่เดี๋ยวเขาจะมาเปิดใหม่นะ Opening Soon ไม่รู้ชื่อร้านอะไรมันเป็นภาษาญี่ปุ่น ที่ตรงนี้เขาก็ เปิดโอกาสให้พวกขายพวก ไดร์เป่าผมอะไรของเซ็นทรัลนะเนาะเนี่ยแล้วดูดิยาวไปไกลถึงนู่นเลยคิดว่า หลังปีใหม่เนี่ยน่าจะมีอะไร work นะครับ เนี่ยแล้วดูสิ มีจุดนั่งเยอะแยะเลยสวัสดีบางใหญ่ครับราเมงข้อสอบ อ๋อเขาจะมาเปิดแล้วเหรอไอเราก็ไม่รู้สินะว่ามัน คือร้านอะไร ไปเราเดินดูต่อไปครับ ไม่มีอะไรที่จะละเอียดไปกว่านานีแล้วนะครับนี่ ชั้น G ground floor นะครับนี่ ดูนี่เราอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ร้านรวงต่างๆที่จะมาเปิดเนี่ยที่ใหญ่ๆก็มี Office Mate Design Square นี่เขามีมานานแล้วนะ แต่ว่านี่เรามาดู Beauty and Wellness นะครับ มี Banana Nail อันนี้เราไม่รู้จักเนาะ คนที่เขาเป็นแฟนคลับเขาน่าจะรู้นะอาจจะบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า มีบางกอกแดนจะมาเปิด คูริโอคิด ECC Global Art I Can Read จินตะมิวสิกคาไวนะครับโรงเรียนสอนดนตรีโรงเรียนกรุงเทพติวเตอร์เฮาส์นะครับหูเยอะแยะเลยอ่ะแล้วก็ General Service ก็จะเป็นสำนักงานหนังสือเดินทาง นะครับ ส่วน ร้านอาหารก็มีแอดมาล่า เอราเมงปังเปา อีทแอมอาร์ฮาบุราเมน ข้าวมันไก่ไหหนานอะไรที่เราไม่ได้อ่านก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะมันเยอะมากๆดูสิ มีประมาณน่าจะ30กว่าร้านค้าได้นะครับ Wisdom เนี่ยวาบิซาบิก๋วยเตี๋ยวเรือวิศวะ ซูโบฮาจิสแต็กยำโอ้ยเยอะแยะ นะครับแล้วก็จะมีพิเศษก็มีอะไรเนี่ย ออโกเทรนมินิโซมิสเตอร์ DIY จะมาเปิดด้วยว้าร้านในอิน นิโตริสมใจเครื่องเขียนสตาร์เพชรบาย ดีบอกดีด็อกดิดีด็อก โอ้เยอะแยะเลยนะครับใครสนใจก็มา เยี่ยมเยียนกันได้นะมาเที่ยวกันได้นะเนี่ยเขาทำ ดีมากเลยเนี่ยอันเนี้ยแล้วก็ ราเมงข้อสอบกำลังจะมาเปิดนะนี่ โอ้ หลายห้างที่เราไปนะครับเวลาเขาปิดปรับปรุงเขาก็จะแบบ จริงจังเลยนะมันจะมีแบบว่า <laughs> อะไรมา ปิดบังดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่นี่เขาแบบดีมากเลยเป็นการโฆษณาว่าเดี๋ยวร้านนี้จะมาเปิดนะอะไรยังไงนะแต่ตรงนี้ยังเป็นปริศนาอยู่นะเรายังไม่รู้ โอ้ถ้าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นหรืออะไรสอนภาษาญี่ปุ่นหรืออะไรก็ จำไปเลยนะครับนี่ยังมีลานกว้างๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ก็มาเที่ยวที่เซ็นทรัลเวสเกตได้นะครับ เป็นไงบ้างครับนะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูเรื่อยๆนะครับทางด้านนู้นไป ตรงนี้ก็เป็นSB Design Square นะ ตรงนี้ก็มีมานานแล้วนะ แต่ว่าเวลาแถวนี้เขาปรับปรุงเขาก็ต้องปรับตัวนะครับ ปรับตัวให้แบบว่าเราอัปเดตนะเนี่ย รู้สึกว่าที่เดินมาเนี่ย playground นี่จะขายดีที่สุดเลย <laughs> เด็กเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ก็พวกกาชาปอง เครื่องเล่นหยอดเหรียญต่างๆ ก็มีมานะครับนี่ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวคราวหน้าจะมารีวิวนะ มันมีอะไรบ้าง นี่นะ ตรงนี้ก็มี เครื่องเล่นหยอดเหรียญอีกนะ ระหว่างที่ผู้ปกครองรอก็นี่ตรงนี้เป็นที่นั่งสำหรับรอ โอ้แจ่มไปเลยนะครับ อยู่ตรงข้ามกับร้าน Eat MR นะ Eat MR นะเปิดแล้ว นี่นะครับร้าน Eat MR นะครับ สไตล์ ก็เป็น เนี่ยสเต็กไก่ย่าง spicy นะครับต่างๆเลยเป็นร้านเปิดใหม่เลยนะ แล้วดูนะ คนนั่งรอกันเข้าร้านดูดิ คนนั่งรอเข้าคิวกันเยอะมาก โอ้โห เดี๋ยวคราวหน้าจะมานั่งกินนะ มันเป็นยังไง <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านหม้อไฟไหตี่เลานะครับนี่ กำลังจะมาเปิดนะคล้ายๆหม่าล่าเนาะจิ้มจุ่มอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเนาะ นี่นะครับแล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นที่นั่งรอ โอ้ ตรงข้ามกับ B2S ด้วย B2S ก็มีชั้น 3 อยู่ด้วยนะ นี่นะครับ อันนี้ก็ Wisdom นะ International Buffet นะครับ จะมาเปิดนะ แล้วตรงไปก็แซมาอูซิกตังนะ เป็น ปิ้งย่างเกาหลีนะครับนี่ กำลังจะมาเปิดแล้ว โอ้โห เยอะจริง ๆ นะ นี่ โอ้นี่เขาบอกมาเลยนะ New Authentic Food นะครับกำลังจะมาเปิดแล้วกำลังจะมาเปิดนะ ส่วนด้านข้างนี้เห็นไหม มีโซนที่ เราสามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Office Mate นะครับ โอ้โห เปิดใหญ่โตเลยนะ โอ้โห ดูดิ แล้วก็
กับนะคะในส่วนของหมูกระเทียมพริกไทยดำเพิ่มอีกที่มูลค่า
เห็นไหมเนี่ย เขาตกแต่งเป็นแบบว่า เสาไม้เนี่ย
106 บาทแต่สำหรับนะคะหมูกระเทียมพริกไทยดำค่ะ
ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ข้าวมันไก่ไหหนานโอ้โหดูดิ
1 วันนะคะเราจะมีจำนวนจำกัด
มาดูเมนูเขาเป็นไงบ้าง
หมดแล้วหมดเลยนะคะเราถูกนะคะเพียงแค่จำนวนจำกัด
นี่นะเมนูจานเดี่ยวชุดข้าวมันไก่ย่างเบญจานะครับ 129 บาทนะ
แล้วหมดเลยใครมาก่อนได้โปรโมชั่นนี้นะคะถือว่ากำหนด
นี่ชุดข้าวมันไก่ โอ้มีข้าวหมู
วันต่อวันนะคะ ลูกค้าสามารถนั่งก็ได้นะคะหรือจะนั่งทานที่ร้านก็ได้คนสวยทานข้าวยังคะสั่งได้นะคะถามคุณพี่ก่อนได้นะคะเมนูยอดฮิตน่าจะต้นปีขายได้เลยค่ะ
คาคูนินะครับบะหมี่หมูคาคูนิด้วยนะ เมนูเริ่มต้นก็ 99 บาทนะครับ นี่นะครับเขาฉลองสาขาใหม่ โอ
มีนะคะมีของหวานก็มีนะคะ
้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยหมดเขตเมื่อไหร่ครับนี้
ของ
สิ้นเดือน มกราค่ะลูกค้าแต่ว่าหมูกระเทียมพริกไทยอย่างเงี้ยถ้าสมมติวันหนึ่งอะค่ะเขามันจะจำกัดออเดอร์ถ้าหมดก็คือหมดใช่แต่ว่ามันก็เยอะอยู่อะค่ะลูกค้า
อ๋อต่อวัน อ๋อ <laughs> ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ นี่ครับโปรโมชั่นเขาหมดเพียงแค่สิ้นเดือน สิ้นเดือนมกราคมนะครับแล้วก็ ต่อวันเนี่ยเขาก็มีจำนวนจำกัดนะยังไงก็ลองมาเที่ยวชมกันได้นะอันนี้ก็จะเป็น Office Mate นะครับติดกับ Office Mate ก็เป็นเนี่ย ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะ เนี่ยดูดิ เขาตกแต่งแบบว่า น่าเดินนะอันนี้ก็กระทะเหล็ก เป็นสตรีทฟู้ดตรงนั้นเป็นหมึกยักษ์ทอดนะครับ น่าจะเป็น ของคุณวิกกี้นะ สาวิตรีนะครับอันนี้อ่านชื่อผิดก็ขออภัย <laughs> ไม่ใช่ คนดูหนังมากสแต็กยำ โอ้เยอะแยะเลยนะครับนี่ โอ้โหสไตล์แบบ จิ้มจุ่มหมูกระทะอะไรประมาณนี้เนาะ ขึ้นห้างแล้วนะ นี่ โอ้ยโซนจีจะว่าไปนี่เขาก็ปรับปรุง หน้าเดินเนี่ย โซนที่ผู้ใหญ่ พวกเราเนี่ยสามารถนั่งทำงานได้เลยนะเรียกว่า workspace นะ workspace zone ซึ่งจะมี นี่ปลั๊ก3ตาให้ด้วยนะครับ แต่ไม่มีเป็นพอร์ต USB นะครับจะเป็นปลั๊ก3ตาแล้วก็มีสวิตช์ นะตรงนั้นก็จะเป็น อะไรนะซามูเอลเหรอ มาดูกันได้นะ อยากให้มาเดินดูนะครับซึ่งตรงนี้สามารถเดินทะลุไป ลานจอดรถชั้นทีได้นะครับนี่ ตรงนี้เป็นร้านขายต้นไม้ นี่มีน้ำตกจำลองด้วย โอ้ 18,900 นะครับตัวนี้ โอ้โหสวยงาม นี่นะครับจะมีร้านอาหารจีนมาเปิดเดือนมกราคมนี้ เขาบอกว่าเป็นอาหารจีนสไตล์เสฉวนนะครับนี่สาขาที่6เลยนะ โอ้โห ชื่อร้านอะไร LT Fish หรออันนี้ไม่รู้นะ <laughs> นิโตรินะครับ นิโตริบางร้านเราก็ไม่รู้ขออภัยด้วยนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆมาดูกันเอาเองนะ ขายเกี่ยวเฟอร์นิเจอร์แนวแนว SB Index IKEA ประมาณเนี้ยนะ เนี่ย ดูการตกแต่ง ลิฟต์เขาเนี่ยดูแบบ สไตล์ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะ แล้วก็ที่นั่งเนี่ยเยอะมากๆนะครับนี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่นะครับของตกแต่ง น่ารักน่ารักนะตกแต่งบ้านนะครับ เยอะแยะเลยนะครับนี่มาเดินดูกันได้นะ อันนี้ก็ซูโบฮาชินะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะ เนี่ยเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับซามูเอลนะครับ เนี่ยเขาจัดเป็นเซตๆเลยนะ โอ้โหเพียบ นี่ร้านกระทะเหล็กนะครับรวมพลคนเส้นใหญ่โอ้ขายราดหน้าผัดซีอิ๊วนะผัดขี้เมานะครับประมาณนี้เลย นะอ่ะเป็นไงบ้างครับ เห็นแล้วอยากมาเลยนะ เขาปรับปรุงนะจะได้ไม่จืดชืดหรือซ้ำซากนะครับยังไงก็ มาเที่ยวกันได้นะปีใหม่ไม่ได้ไปไหนหรือหลังปีใหม่มาได้หมดเลย นี่กาชาปองนะครับโอ้เดี๋ยวคราวหน้าจะมารีวิวกาชาปองในห้างเซ็นทรัล เวสเกต <laughs> เขาเห็นเยอะมากๆเลยนะแต่ก็ลูกนึงนี่แบบว่าเล่นแต่ละครั้งนี่แบบไม่ใช่เล่นๆนะ หลายตังค์เหมือนกันนะครับแต่ว่าโหเด็กๆชอบโฉบไปเหลือเกิน นี่ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นราเมงนะครับฮาบุ รสโปรดนะครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยอะนะเดี๋ยวเร็วๆนี่แหละเดี๋ยวค่อยๆเปิด โอ้แต่นี่บอกว่าจะมาธันวานะ <laughs> อันนี้30ธันวาแล้ว นะมาเร็วๆมาเร็วๆนี่กาชาปองนะครับเนี่ยเพียบเลย โอ้โห Happy Pig นะ นี่เมนูของเขานะเนี่ย โอ้โห อ่ะพอละนะครับก็มาก็ดูกันได้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องปันคุณทีวีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ